สวัสดีค่ะ อึ้งประกาศขายคฤหาสน์หรู คล้ายที่อยู่เชน ธนา ราคาต่ำแค่ 125 ล้าน อึ้งเลยทีเดียวเมื่อชาวเน็ตในโลกออนไลน์เห็นภาพ ข้อมูลประกาศขายคฤหาสน์หรูราคาต่ำแค่ 125 ล้าน ซึ่งทำหลายคนโยงไปว่าคล้ายที่อยู่เชน ธนาและครอบครัวเมื่อเทียบกับภาพในอดีต ทำชาวเน็ตฮือฮาจับตามองไม่น้อยเมื่อมีเพจออกมาประกาศขายที่พักอาศัยคฤหาสน์สุดหรู ย่านเลียบด่วนรามอินทราแบบ flash sale ซึ่งพอเข้าไปดูรายละเอียดที่ราคาค่อนข้างต่ำกว่าที่ถูกประเมินแล้วรูปแบบ location มีความคล้ายกับคฤหาสน์หรูของผู้บริหารหนุ่มดีกรีอดีตวงบอยแบนด์อย่างเชน ธนาเลยทีเดียว โดยรายละเอียดเป็นแบบไหนผู้ประกาศให้ข้อมูลไว้ดังนี้ สำหรับโพสต์ประกาศขายที่พักอาศัยจนหลายคนคาดการณ์ว่าเป็นคฤหาสน์หรูของผู้บริหารคนดังเชน ธนา นั้นระบุว่า วันที่ 12 ธันวาคมผู้ใช้เฟซบุ๊กตะวันซัน ได้โพสต์ขายบ้านหรูสไตล์ โคโลเนียนในย่านประเสริฐมนูกิจ เลียบทางด่วนรามอินทราแบบ flash sale ในราคา 125 ล้านบาท ต่ำกว่าราคาประเมินของธนาคาร 145 ล้าน บ้านหลังนี้คุ้นตา เพราะเป็นบ้านของผู้บริหารนักแสดงชื่อดัง รายละเอียดบ้านสถาปัตยกรรมโคโลเนียนผสมไทย พื้นที่ใช้สอย 960 ตรม.ที่ดิน 398 ตารางวา 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ห้องแม่บ้าน 1 ห้อง ที่จอดรถ 5 คัน ตกแต่งสไตล์คอนเทมโพรารี พร้อมเข้าอยู่ โครงการ The Royal Residence สังคมคุณภาพ 79 หลังใกล้โรงเรียนนานาชาติเลิศหล้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลนวเวช สินแพทย์ ห้างเซ็นทรัล และคริสตัลพาร์ค 10 นาทีจากทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ราคา 125 ล้าน ย้อนกลับไปในอดีตเชน ธนาเคยเปิดข้อมูลคฤหาสน์หรูที่อยู่อาศัยกับครอบครัวว่า location The Royal Residence ซึ่งเป็นโครงการบ้านหรูราคา 100-300 ล้านบาท ซึ่งพอเข้าไปดูหลายๆมุมจากต้นโพสต์ขายคฤหาสน์หรู เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับภาพในอดีตของที่อยู่อาศัยของเชน ธนาและครอบครัว ทั้งในส่วนของหมู่บ้านและมุมภาพต่างๆ การตกแต่งมีความคล้ายกันพอสมควร นั่นจึงทำให้เชน ธนาถูกโยงในประเด็นข่าวดังกล่าว เรื่องนี้คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจง ว่าอย่างไรต้องรอให้ผู้เกี่ยวข้องออกมาเป็นคนพูดเอง ขอบคุณคมชัดลึกค่ะ